ผู้ใดเคยกินแน่ครับ ผู้ใดมักแน่นะครับคอมเมนต์เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับดินดีมากครับ ใช้มือเพียวๆเลยนะครับผมนี่ ได้สัมผัสกับดินก็ง่ายๆไปเลยนะครับไม่ต้องทำให้ยุ่งยากเนาะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะครับนี่ลูกแบบนี้ สวัสดีครับไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานมาแล้วนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆนะครับผมในเพจ Facebook สวนตาโชคด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมจะพามาทำการ เพาะเมล็ดนะครับเสาวรสนี่เองนะครับผมเป็นจังไดครับเบิ่งดู ผู้ใดเคยกินแน่ครับ ผู้ใดมักแน่นะครับคอมเมนต์เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นเสาวรสพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็จะเป็นสีแบบ ประมาณนี้แหละนะครับผม สีม่วงกับม่วงแท้เนาะ มันจะมีหลายสายพันธุ์นะครับเสาวรสเนี่ย ก็จะมีพันธุ์สีเหลืองนะครับแล้วก็สี แบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับผม แต่ของเขานี่อยู่สวนก็จะมีสีนี้แล้วก็เป็นสี เหลืองนะครับผมพันธุ์พื้นเมืองเนาะ รสชาติก็นี่นะครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับผม <laughs> เปรี้ยวอมหวานนะครับจะหวานเลยกะบอแมนนะครับผม นะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาทำการเพาะนะครับแบบง่ายๆนะครับสไตล์ไร่เคลือบมงคลเนาะ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับผมมาเริ่มกันเลยเขาจะเพาะจากลูกแบบสุกอย่างนี้เลยนะครับผม เพาะจากเมล็ดอย่างนี้เลยนะครับเอาแบบง่ายๆเลยเนาะ อันดับแรกนะครับเขาก็หาดินเลยครับดินร่วนดินอะไรเรามีแบบไหนก็เอามานะครับผมส่วนของผมนี่ก็จะเป็นนี่แหละ หน้าดินนะครับหน้าดินที่ ผมได้ทำการเอาพวกฟางเข่าฟางอย่างนะครับมาทับถมกันแล้วผมก็ขูดเอาตรงหน้าดินนี่แหละเนาะ นี่ครับดินดีมากครับ ใช้มือเพียวๆเลยนะครับผมนี่ได้สัมผัสกับดินก็ รู้สึกดีครับผม กอกนะครับ ถุงก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ น่าจะ3x7มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ3x7 นิ้วนะครับ แล้วก็กรอกไปครับผม เขาอยากได้จากถุง เขาก็กรอกไปนะครับ10 ถุง 20 ถุงแล้วแต่นะครับเพราะว่าเขามีเมล็ดแบบ ไม่อั้นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ต้องการมากน้อยแค่ไหนอันนี้เขาจะพอไปปลูกเองนะครับเป็น รุ่นต่อไปนะครับเพราะว่าเขามีรุ่นที่ให้ผลผลิตแล้วปีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ขยายเพิ่มนะครับขยายเพิ่มเฮ็ดข้างเพิ่มนะครับ เขาก็กรอกประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณสัก 80% ของถุงเนาะ แค่นี้เลยนะครับที่มา เริ่มกันนะครับ เอาแบบง่ายๆไปเลยนะครับไม่ต้องทำให้ยุ่งยากเนาะ แล้วก็ผ่าครึ่งเลยครับนี่ลูกแบบนี้ครับ ลูกที่มันสุกแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ซ้อนนะครับผม เคลียร์ลงไปแล้วครับ ใส่ไปหลายๆโลดครับ9 เม็ด 10 เม็ดก็ใส่ลงไปครับผม พอเวลานั้นพอเขาโตขึ้นมานะครับ เขาจึงค่อยมาคัดอีกทีนึงนะครับเอาต้นที่สมบูรณ์เนาะ ลุยกันต่อครับ นี่ ขวดลงไปแล้วครับ แบบว่า ไม่ต้องไปนับเม็ดนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ หลุมละ10 เม็ดก็ห่างดีครับผม เขางอกมาเนี่ยเขาคอยมาเลือกเอานะครับ นี่แค่ครึ่งลูกนะครับ ครึ่งลูกนี่ได้1 2 3นี่ได้7ถุงแล้วครับ แค่ครึ่งลูกเองเนาะ จากนั้นนะครับเราก็เอาดินกบลงไปครับ กบแบบพอแบบว่าพอถ่วมเม็ดนะครับ ง่ายบ่พี่น้อง ตรงนี้ใส่ยังใส่แล้ว นี่นะครับ แค่นี้ พอเขางอกขึ้นมาแล้วนะครับเขาจึงค่อย มาคัดมาเบิ่งอีกเทีนึงหรือว่าดินมันหน่อยโพดเขาก็จึงค่อยมาเติมอีกเทีนึงนะครับ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งต้นที่ผมได้ทำการเพาะไว้ นะครับเพาะไว้แล้วนะครับต้นก็ใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เป็นการเพาะจากเมล็ดที่ผมทำเมื่อกี้นี่แหละนะครับผมแต่ผมเพาะไว้โดนแล้วนะครับพวกเนี้ย แต่ยังไม่ได้ลงดินนะครับ นี่นะครับก็เป็น เสาวรสพื้นบ้านเหมือนกันนะครับ นี่ ครับอย่างยาวเลยครับพี่น้องเบิ่งปะ แต่เขาจะเอาไปปลูกนะครับเขาก็สามารถที่จะตัด มันยาวเกินนะเนาะเขาก็ตัดออกก็ได้ครับ หรือบางท่านก็เอาคืนข้างไปเลยก็ได้ครับผม นี่จะต้องทำค้างให้เขาก่อนนะครับเราค่อยไปปลูกเนาะ นี่แหละครับผมเขาก็คัดไว้เอา เฉพาะต้นที่งามไว้ต้นเดียวก็พอครับนี่ ต้นเดียวหรืออันเนี้ยก็ตัดทิ้งได้นะครับเนี่ยต้นน้อยๆนะครับ เล็กๆอย่างเงี้ย เราไม่เอาเราก็ ตัดทิ้งนะครับเอาต้นที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะ นี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย เหลือไว้ต้นเดียวนะครับ ถ้าพวกใดที่มันมีกิ่งแขนงออกมาแบบนี้นะเขาก็เด็ดออกก็ได้ครับ ตอนที่ไปปลูกเนาะ ให้โคนต้นเขาเนี่ยโตยาวแล้วก็แข็งแรงนะครับอย่าเพิ่งให้เขาแตก กิ่งข้างๆนะครับ ครับผมก็นี่ครับเรียบร้อยแล้วเนาะก็เอาไปหดน้ำนะครับผมหดน้ำแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่แดดลำไรนะครับผมที่ร่มๆนิดนึงเนาะ กะแป๊บนึงนะครับก็จะงอกแล้วนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับเสาวรสเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนะครับทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook ก็เพจสวนตาโชคนะครับผม โอเคนะครับจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ